วันนี้เราอยู่กับ mibro Watch gs นะครับ นี่คือ Smart Watch ที่เน้นออกกำลังกายจากทาง mibro นะครับ ตัวนี้มี จี พี เอส ในตัวนะครับ และมาพร้อมกับจอ AMOLED ที่คมสุดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการรีวิวเต็มนะครับของเจ้า mibro Watch gs นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมทำการรีวิวเจ้า mibro Watch t1 ไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเจ้าตัวนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะ สามารถกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เพราะว่าทั้ง mibro Watch gs แล้วก็เจ้าตัว t1 เนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับ โดยเจ้าตัว t1 เนี่ยจะเป็นการใช้งานในไลฟ์สไตล์นะครับ เน้นในเรื่องของการรับสายโทรศัพท์นะครับ โทรออกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว gs นะครับ จะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เน้นในเรื่องของความลุคที่เป็น sporty นะครับ มีความสวยงามของตัวเรือนและที่สำคัญนะครับ จอสวยมากๆนะครับ เรียกได้ว่าสวยเกินราคานะ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ และนี่ก็คือเจ้าตัว mibro Watch gs ที่ผมใส่อยู่นะครับ โดยเจ้า mibro Watch gs ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ด้วยความที่อย่างแรกเลยที่อยากจะเล่านะครับ ก็คือในเรื่องของตัวเรือนนะครับ โดยสไตล์หน้าปัดของเจ้า mibro Watch gs นะครับ จะเป็นสไตล์หน้าปัดแบบวงกลมนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีเทานะครับ ตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็การ operate ในเรื่องของการควบคุมเองก็เรียกได้ว่าไม่ยากนะครับ มีเพียงแค่ สอง ปุ่มเท่านั้นนะครับ โดยจะมีปุ่มด้านบนนะครับ จะเป็นปุ่ม Home นะครับ ซึ่งปุ่ม Home ก็แน่นอนครับ ชื่อปุ่ม Home ก็คือการเข้าเมนูหลักนะครับ รวมถึงไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าแอปพลิเคชันไหนนะครับ เมื่อคุณกดปุ่ม Home มันก็จะทำการกลับมาหน้าหลักนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม Sport นะครับที่จะเป็นสีแดงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการชัดเจนเลยว่านาฬิกาตัวนี้เน้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เมื่อคุณกดโหมดสปอร์ตหนึ่งครั้งนะครับ มันจะทำการเข้าสู่โหมดการออกกำลังกายนะครับ ก็คือสามารถเลือกได้นะว่าจะออกกำลังกายด้วยโหมดอะไรนะครับ แต่ว่าในตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ setting ได้นะครับว่าจะเปลี่ยนโหมดสปอร์ตเนี่ยให้เป็น shortcut ไปเป็นโหมดอย่างอื่นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโดยในเรื่องของตัวเรือนเองนะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ ส่วนในเรื่องของสายนาฬิกาเนี่ยสำหรับผมผมว่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดใน rate ราคานี้นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมผมก็รู้สึกว่าสายนาฬิกาที่เขาให้มามีความนิ่มใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเรามาคุยกันที่เรื่องของจอกันดีกว่านะครับ เพราะว่าจอก็เป็นอีกหนึ่ง key highlight ของเจ้าตัว Watch gs ตัวนี้เลยนะครับ นี่คือจอ AMOLED นะครับขนาด หนึ่ง จุดสี่สาม นิ้วนะครับที่เป็นจอที่เรียกได้ว่าสว่างมากๆนะครับในการใช้งานกลางแดดเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเฮ้ยมันจะเห็นจอชัดหรือเปล่านะครับจอตัวนี้คมและก็ชัดมากๆนะครับมีความลื่นไหลในระดับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับตัวจอเนี่ยผมบอกเลยว่าคือเมื่อเห็นครั้งแรกผมไม่คิดว่านี่คือจอของนาฬิการาคาประมาณ สองพัน กลางๆนะครับเพราะว่าจอเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึง smart watch ใน rate ราคาระดับ สามพัน กว่า สี่พัน กว่าประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของจอเพราะว่าตัวจอเนี่ยทาง mibro เขาพยายามที่จะใส่เทคโนโลยีของจอให้มันแบบคมที่สุดชัดที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงออกมาเป็นเจ้าตัว Watch gs ตัวนี้นะครับนะและที่สำคัญตัวจอเนี่ยยังรองรับโหมด Always on Display ด้วยนะครับตรงโหมด Always on Display เองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ setting ได้ว่าจะเอา Always on Display แบบไหนนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าคิดมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยเรื่องของจอเองนะครับอย่างแรกที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ก็คือในเรื่องของการอ่านฟอนต์นะครับการอ่านฟอนต์บนเจ้าตัว Watch gs ตัวนี้นะครับทำได้ดีมากๆนะครับการรองรับภาษาไทยนะครับทำได้เต็มรูปแบบนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่มีสละลอยนะครับการเว้นวรรคอะไรถือว่าทำออกมาได้ถูกต้องนะครับนี่คือดีมากๆในเรื่องของการอ่านฟอนต์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาข้อความเข้าเองนะครับเพื่อนๆสามารถ setting ได้นะว่าจะให้แอปพลิเคชันไหนในการทำงานนะครับหรือในการแจ้งเตือนเนี่ยมันสามารถเด้งเข้ามาได้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถ setting ผ่านแอปพลิเคชัน Mibro Fit ที่รองรับทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับเดี๋ยวเราไว้เล่นกันอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่านาฬิกาตัวนี้มันเน้นที่ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้น Watch gs ตัวนี้ชูจุดเด่นในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่ามันรองรับโหมดในการออกกำลังกายเนี่ยถึง เจ็ดสิบ ชนิดกีฬานะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอย่างเท่าที่เราจะใช้งานกันเลยนะครับโดยเท่าที่ผมไปลองทดสอบมานะครับตัวนาฬิกาตัวนี้มี จี พี เอส built-in มาในตัวนะครับแล้วก็มีการรองรับการระบุตำแหน่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส นะครับเบยตู้นะครับ คิว แซด เอส เอส นะครับแล้วก็ GLONASS นะครับเรียกได้ว่าการระบุตำแหน่งหรือการ track ในเรื่องของตัว จี พี เอส เนี่ยถือว่าทำได้แม่นยำใช้ได้เลยนะครับจากที่ผมลองทดสอบมานะครับในการทดสอบการออกกำลังกายเนี่ยผมลองเดินในหมู่บ้านนะครับระยะทางไม่ไกลมากเนี่ยเพื่อจะลองดู จี พี เอส ว่าเฮ้ยมันแม่นยำแค่ไหนกับถนนที่ไม่ได้เรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้กว้างมากนะครับในหมู่บ้านเนี่ยก็ลองเดินวนนะครับเพื่อที่จะลอง test จี พี เอส ดูนะครับเมื่อผมลอง track จี พี เอส ในการทดสอบการเดินเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็แสดงผลได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าผมจะมีการเดินยึกยักนะครับหรือมีการเดินเอียงไปเอียงมาเนี่ยมันก็ยัง track จี พี เอส ได้ค่อนข้างตรงนะครับโดยการแสดงผลนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คผ่านแอปพลิเคชัน Mibro Fit ได้เลยนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับและถ้าเราออกกำลังกายให้มันหนักกว่านั้นนะครับอย่างการปั่นจักรยานเนี่ยผมลองไปปั่นจักรยานมานะครับที่เป็น route ใหญ่ๆในการใช้เจ้าตัว จี พี เอส ตัวนี้ในการ track เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดย Watch gs ตัวนี้ถ้าจะถามว่ามันมีข้อติอย่างไรนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายผมก็จะติเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่ผมเจอก็คือในเรื่องของการหาดาวเทียมนะครับหรือหาเจ้าตัว จี พี เอส เนี่ยมันทำงานได้ช้านิดนึงนะครับคือ เหมือนกับว่าคุณต้องรอประมาณสัก สอง นาทีนะครับ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยมันถึงจะหา จี พี เอส เจอนะครับ แต่เมื่อมันเจอแล้วเนี่ยมันก็จะ track แบบติดหนึบเลยนะครับ ไม่หลุดเลยนะ แต่เพียงแต่ว่าครั้งแรกที่คุณจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยมันจะหา จี พี เอส นานนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของการกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขามาพร้อมกับค่ามาตรฐานการกันน้ำที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ก็เรียกได้ว่าจากที่ผมลองทดสอบนะครับ ใส่อาบน้ำนะครับ หรือจะเป็นการล้างมือนะครับ หรือจะเป็นการเอามันไปจมน้ำเนี่ย มันก็สามารถทำงานได้นะครับ โดยที่นาฬิกาไม่ช็อตแล้วก็ไม่พังนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าไว้ใจได้ในเรื่องของการกันน้ำเพราะว่าเขาให้ค่าการกันน้ำมาถึง ห้า เอ ที เอ็ม นั่นเองครับ ส่วนในโหมดต่างๆของเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู ไอ ของการใช้งานเจ้า mibro Watch gs ตัวนี้นะครับมันมีความสวยงามแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับโดยเฉพาะจุดที่ผมชอบเลยก็คือเมื่อคุณกดปุ่ม Home หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเป็นการโชว์แอปทั้งหมดในเครื่องของเราขึ้นมานะครับโดยเจ้าตัวหน้าแอปพลิเคชันตัวนี้ก็เรียกได้ว่าดูง่ายนะครับแล้วก็ ยู ไอ เนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับคือเห็นรูปก็รู้ว่ามันจะสื่อถึงอะไรนะครับนอกจากที่มันจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วนะครับเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปมันก็ยังทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโดยเจ้าตัว mibro Watch gs ตัวนี้นะครับมีเข็มทิศมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อาอาจจะไปเดินป่านะครับเดิน hiking ต่างๆนะครับตัวนี้ก็มีเข็มทิศที่บิวมาในตัวเครื่องโดยที่คุณไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเลยนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการคิดเลขนะครับที่ตัวนี้ก็มีเครื่องคิดเลขมาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบก็คือในเรื่องของนาฬิกาจับเวลานะครับตัวจับเวลาเนี่ยมันมีค่า default มาให้ สาม อย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรงฟันนะครับการทำอาหารนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการมาร์กหน้าที่เขามีการ setting ค่าแบบ shortcut มาให้นะครับมันก็เพิ่มความสะดวกนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันที่ติดมาให้เนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับหรือในเรื่องของการดูแลสุขภาพเองนะครับเจ้าตัว mibro Watch gs ตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวัด heart rate นะครับวัดความเครียดนะครับวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ เอส พี โอ ทู พวกนี้มีหมดแล้วก็วัดได้แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับมี track การนอนมาให้นะครับอันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวเองนอนเป็นยังไงนะครับหลับลึกหรือเปล่าหลับตื้นแค่ไหนนะครับมันจะสามารถวัดได้นะครับแล้วก็ค่าทุกอย่างเนี่ยนอกจากมันจะโชว์ในตัวนาฬิกาแล้วนะครับแต่ถ้าอยากดูให้แบบละเอียดนะครับก็เข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชัน mibro Fit ในโทรศัพท์ของคุณนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าโดยภาพรวมนะครับผมว่านาฬิกาตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆในเรื่องของ ยู ไอ จอแสดงผลแล้วก็ตัวการ track จี พี เอส ที่ทำได้แม่นยำมากๆใน rate ราคานี้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูที่ในเรื่องของแอปพลิเคชัน mibro Fit กันสักหน่อยละกันนะครับว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันรองรับทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับในวันนี้ผมจะใช้เป็นในระบบ iOS นะครับใช้ iPhone ก็สามารถใช้งานคู่กับ mibro Fit gs ได้นะครับไม่มีปัญหานะในส่วนนี้นะครับและนี่คือหน้าหลักนะครับโชว์ขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของการบันทึกโหมดกีฬาต่างๆนะครับมันก็จะแสดงผลนะว่าเฮ้ยเราปั่นจักรยานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ route ระยะทางเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมันก็จะโชว์ได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็จะมีการ บอกในเรื่องของ heart rate นะครับที่โชว์ว่าเฮ้ยช่วงนี้มันมี heart rate ของเราเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่นะครับอัตราเฉลี่ยในการเต้นของหัวใจเนี่ยเป็นเท่าไหร่มันก็จะโชว์ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันตรวจจับในเรื่องของการนอนได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการนอนเนี่ยผมนอนไป แปด ชั่วโมง หนึ่ง นาทีนะครับหลับลึกเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็แบบหลับๆตื่นๆอีกหกชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะมีการโชว์ในหน้าตาของแอปพลิเคชัน mibro Fit เลยนะครับแล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเรื่องของอัตรา heart rate นะครับได้เท่าไหร่มันก็โชว์ที่หน้าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัว mibro Fit นะครับนอกจากในเรื่องของการดูเรื่องของสุขภาพได้แล้วนะครับมันสามารถที่จะปรับแต่งในเรื่องของหน้าปัดได้นะครับโดยหน้าปัดของเจ้าตัว mibro เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับในแอปพลิเคชัน mibro Fit นะคือแบบเยอะจริงๆนะครับคือเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปปรับแต่งเลือกตามชอบใจได้เลยนะครับหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่มันมี default มาให้เนี่ยมันยังไม่สะใจมันยังไม่สวยนะครับอยากทำหน้าจอของตัวเองขึ้นมาทำได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้นะครับก็เลือกไปที่ขวาสุดนะครับโดยหน้าขวาสุดเนี่ยจะเป็นการ add รูปเพิ่มขึ้นมานะครับว่าคุณอยากได้รูปเป็นอย่างไรนะครับมีการใช้ฟอนต์แบบไหนสีอะไรนะครับหลังจากนั้นมันก็จะทำการเซฟเข้ากับนาฬิกานะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปเจ้าตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยเป็นรูปเราได้นะครับหรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะครับก็ถือว่าสะดวกดีในส่วนนี้นะครับ และแน่นอนครับด้วยความที่มันเป็น smart watch นะครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับโดยแบตเตอรี่ของเจ้าตัว mibro gs ตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้สูงสุดนะครับตามที่เขาเคลมนะคือ ยี่สิบสี่ วันนะครับแต่จากการใช้งานของผมที่เปิดทุกอย่างนะครับแล้วก็เอาไป test นะครับ track การนอนต่างๆเนี่ยก็มีแบตเตอรี่นะครับสามารถอยู่ได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเพราะว่าเจ็ดวันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าในหนึ่งอาทิตย์คุณชาร์จแค่ครั้งเดียวผมว่ามันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณได้นะครับเพราะว่าบาง smart watch เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องชาร์จเกือบทุกวันนะครับแต่ว่า mibro gs อาทิตย์หนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะผมว่ามันทำได้ดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็มาถึงในเรื่องของราคากันดีกว่านะครับราคาของเจ้าตัว mibro Fit gs ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ถ้าคุณสั่งซื้อภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับเขาจะมีส่วนลดให้คุณอีก สองร้อย บาทนะครับเหลือเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับราคานี้นะครับเพราะว่าจุดเด่นที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับถ้าให้สรุปนะคือจุดที่ผมชอบที่สุดของนาฬิกาตัวนี้คือในเรื่องของหน้าจอนะครับเพราะว่าหน้าจอมันคมจริงๆแล้วมันชัดมากๆนะครับคือมันดีกว่า smart watch ที่ราคาเดียวกันนะในเรื่องของหน้าจอนะครับผมพูดจริงๆเลยว่าหน้าจอมันคมมากๆนะครับส่วนเรื่องของการออกกำลังกายก็มีครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวออกกำลังกายเองเนี่ยมันมี จี พี เอส มาให้นะครับเวลาเรา track อะไรต่างๆมันก็ทำได้แม่นยำมากขึ้นดูใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าจะให้ผมตินิดนึงในเรื่องของนาฬิกาตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันพัฒนาจุดนี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยมันจะ perfect มากๆก็คือในเรื่องของภาษาไทยของตัวเครื่องนะครับคือผมรู้สึกว่าภาษาไทยของตัวเครื่องเนี่ยมันยังมีการใช้ Google Translate แปลจากอังกฤษไปนิดนึงนะครับมันเลยรู้สึกว่าตัวภาษาไทยเนี่ยมันบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วมันแปลกๆนะครับอย่างโหมดกีฬาเนี่ยมันมีแบบ โหมดธุดงค์อ่ะผมก็แบบเออธุดงค์คือ hiking หรือเปล่า เพราะว่าถ้าดูจากรูปเนี่ยตรงโหมดธุดงค์เนี่ยมันเหมือนกับการเดินป่าเดินเขานะครับแต่ว่าเขาใช้ชื่อว่าโหมดธุดงค์อ่ะผมก็แบบรู้สึกถึงพระอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันแบบแปลกๆไปนิดนึงนะครับรวมถึงในเรื่องของการตั้งค่าในแอปพลิเคชัน mibro เองนะครับก็ยังมีการใช้คำภาษาไทยที่แปลกๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตถ้ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผมก็อยากให้มันปรับปรุงในจุดนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนาฬิกา mibro Watch gs นะครับเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันหล่อแล้วก็ลุยได้ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะรีวิวอะไรนะครับสั่นกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการรีวิวของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ